เอาละครับ มารับฟังข้อมูลกันได้เลย สำหรับในวิดีโอนี้ ก็จะเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ใน EP ที่ 8 แล้วนะครับ นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ด เพื่อนๆคงรู้จักกระเทียมกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรามาดูกระเทียมกับสุขภาพของเรากันนะครับ กระเทียมเป็นหนึ่งในพืชสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพของเราในหลายๆด้านเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยดูแลสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยดูแลสุขภาพระบบทางเดินอาหาร ช่วยดูแลสุขภาพตับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์ต่างๆของร่างกาย ช่วยต้านการอักเสบ ดูแลสุขภาพข้อต่อต่างๆของร่างกาย แล้วก็ช่วยต้านเชื้อไวรัส โดยเฉพาะโรคหวัดนะครับ แล้วก็ยังต้านเชื้อรา แล้วก็เชื้อแบคทีเรียต่างๆอีกมากมายเลยครับ เรามาดูสารที่สำคัญในกระเทียมกันครับ ว่ามีสารอะไรบ้างที่มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา เริ่มต้นที่ไดซัลไฟด์นะครับ สามารถควบคุมระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันในเลือดได้ดี สารอะลิอิน มีคุณสมบัติเป็นสารปฏิชีวนะครับ สารอะลิซิน ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยต้านการเกิดลิ่มเลือดครับ ทำให้เลือดไหลเวียนดี ซิลิเนียม เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นสาร antioxidant สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ แล้วก็กำมะถันครับ ช่วยป้องกันโรคผิวหนังได้หลายชนิด ช่วยบำรุงข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆของเราครับ สำหรับสารไฟโตนิวเทรียนที่สำคัญในกระเทียมเนี่ยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะครับ ที่เราคุ้นชื่อกันก็คือสารอะลิอิน แล้วก็สารอะลิซินนะครับ ตามธรรมชาติแล้วนะครับ กระเทียมสดเนี่ยในกระเปาะของกระเทียมจะมีเอนไซม์ที่มีชื่อว่าเอนไซม์อะลิอิเนส ซึ่งเมื่อกระเทียมถูกสับหรือว่าถูกบดนะครับ เอนไซม์ตัวนี้นะครับก็จะทำปฏิกิริยากับสารอะลิอิน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่าอะลิซินครับ ซึ่งสารอะลิซินนี่แหละที่ช่วยลดระดับความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ดีเลย แต่ก็หมายเหตุไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่าเอนไซม์อะลิอิเนสเนี่ยนะครับถูกทำลายได้ง่ายนะครับด้วยความร้อนที่มากกว่า 60 องศาเซลเซียส ดังนั้นนะครับ การที่เราดูแลสุขภาพของเราด้วยการรับประทานกระเทียมเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะต้องรับประทานกระเทียมที่ยังไม่ผ่านความร้อนสูงนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์สูงสุดเลย แล้วก็เหมือนกับที่หลาย ๆ ท่านรู้กันนะครับว่าสิ่งที่ไม่พึงประสงค์จากการกินกระเทียมสด ๆ เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเองครับ เพราะว่ากลิ่นของกระเทียมเนี่ยมันจะทำให้เรามีกลิ่นปาก มีกลิ่นลมหายใจ รวมไปถึงกลิ่นเหงื่อแล้วก็กลิ่นตัวของเราหลังจากการกินกระเทียมสดๆนะครับ ก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพของเราได้ครับ ซึ่งก็จะมีแนวทางแก้ไขนะครับว่าถ้าเราอยากรับประทานกระเทียมเนี่ยนะครับเราอาจเลือกกินผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ด ที่ผสมผสานกับเปปเปอร์มินต์ก็จะช่วยลดกลิ่นจากการกินกระเทียมได้ครับ แล้วก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหากลิ่นปากแล้วก็กลิ่นตัวครับ ส่วนสิ่งที่ไม่พึงประสงค์อีกประเด็นหนึ่งนะครับ จากการกินกระเทียมสดเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของอาการแสบท้อง เมื่อเรากินกระเทียมสดในปริมาณมากๆ หรือว่าเมื่อเรากินกระเทียมในช่วงที่ท้องว่าง เนื่องจากว่ากระเทียมเนี่ยนะครับ กระตุ้นการเรียกน้ำย่อยครับ ก็จะทำให้กรดในกระเพาะอาหารของเราเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะมีแนวทางแก้ไขนะครับนั่นก็คือไม่ควรกินกระเทียมสดในช่วงท้องว่าง ถ้าเราต้องการกินกระเทียมสดก็ควรกินกระเทียมสดพร้อมๆไปกับอาหารที่เรากินในมื้อนั้นเลยครับ แล้วก็อีกประเด็นนึงนะครับแนวทางแก้ไขก็คือเลือกกินผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดครับที่ผสมผสานชะเอมเพื่อลดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารนั่นเองครับ เอาละครับคราวนี้เรามารู้จักผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเรากันนะครับ ซึ่งจะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ 5 ชนิดดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือผงกระเทียมผสมผสานกับผงพาสลีย์แล้วก็ watercress แล้วก็ชะเอมสกัดรวมไปถึงผสมผสานกับเปปเปอร์มินต์ด้วยครับ และนี่ก็คือส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเราครับ เอาละครับคราวนี้เรามาดูจุดเด่นของผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเรากันครับซึ่งผมขอแบ่งออกเป็น6ด้านหลักๆก็แล้วกันนะครับ ด้านที่1ก็คือด้านรูปแบบของผลิตภัณฑ์ 2 ก็คือด้านการคงคุณค่าของสารอาหาร 3 ก็คือด้านปริมาณที่เหมาะสมในการบริโภคแต่ละมื้อนะครับ 4 ก็คือด้านการเพิ่มคุณค่าให้ผลิตภัณฑ์ด้วยพืชสมุนไพรชนิดต่างๆยกตัวอย่างเช่นชะเอมสกัดพาสลีย์แล้วก็ watercress แล้วก็เปปเปอร์มินต์นะครับ ส่วนด้านที่5นะครับนั่นก็คือความปลอดภัยของสารอาหารที่มาจากพืช และด้านที่6นะครับก็จะเป็นด้านเบ็ดเตล็ดนะครับก็คือด้านอื่นๆนั่นเอง เอาละครับเรามาดูกันแต่ละด้านกัน มาเริ่มต้นที่ด้านที่1กันเลยครับ ด้านที่1ก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์กระเทียมในรูปแบบผงนำไปอัดเม็ดครับ หรือเอาเรียกง่ายๆก็คือรูปแบบเม็ดนั่นแหละครับ ซึ่งก็จะรับประทานได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่าการรับประทานกระเทียมสดแน่ๆเลยครับ หรือว่าบางครั้งก็รับประทานได้ง่ายกว่าน้ำมันกระเทียมในรูปแบบของแคปซูลซะอีก เนื่องจากว่าจะไม่ส่งผลต่อกลิ่นปากแล้วก็กลิ่นตัวหลังการรับประทานครับ และนี่ก็คือจุดเด่นทางด้านที่1นะครับ มาดูจุดเด่นทางด้านที่2นะครับนั่นก็คือ การคงคุณค่าของสารอาหาร ผลิตภัณฑ์นี้นะครับได้ใช้กรรมวิธีในการสกัดกระเทียมที่ยังคงคุณค่าของกระเทียมเอาไว้ครับ โดยกระเทียมสดจะถูกสกัดให้เป็นผงกระเทียมโดยการใช้ความร้อนในระดับต่ำในระยะเวลาเพียง 30 นาที ซึ่งเป็นขั้นตอนในการทำให้กระเทียมเนี่ยระเหยแห้งด้วยกรรมวิธีที่เรียกว่า Quick Cool Dry จึงไม่ทำให้สารออกฤทธิ์อันทรงคุณค่าที่มีอยู่ในกระเทียมเนี่ยสูญเสียไปครับ และหลังจากที่ได้สารสกัดจากกระเทียมแล้วนะครับเราก็จะนำมาผสมผสานกับสารสกัดจากชะเอมเทศ watercress แล้วก็พาสลีย์รวมไปถึงเปปเปอร์มินต์ด้วยครับ หลังจากนั้นก็จะนำไปอัดนะครับแล้วก็ขึ้นรูปแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเม็ดนั่นเองครับโดยกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับได้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ และผลิตภัณฑ์ในขั้นตอนสุดท้ายก็จะถูกทำให้น้ำระเหยออก 100% เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยปราศจากความชื้นครับ มาดูจุดเด่นทางด้านที่ 3 กันครับ นั่นก็คือ ปริมาณเหมาะสมในการบริโภคในแต่ละมื้อนะครับ ในปีคริสตศักราช 2005 ดร.เทเทนแมน แพทย์จากวิทยาลัยการแพทย์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์สหรัฐอเมริกานะครับ ได้รวบรวมงานวิจัยเอาไว้หลายฉบับเลยครับ แล้วก็ได้สรุปถึงงานวิจัยเอาไว้นะครับต่างๆว่า ปริมาณที่ควรบริโภคกระเทียมต่อวันที่เหมาะสมนะครับ ก็จะสรุปว่าในวัยผู้ใหญ่เนี่ยควรบริโภคกระเทียมสดประมาณ 4,000 มิลลิกรัมต่อวันครับ นี่หมายถึงกระเทียมสดนะครับ ส่วนในกรณีผงกระเทียมแห้งควรบริโภคครั้งละ 300 มิลลิกรัม วันละ 2-3 ครั้ง โดยกระเทียมแห้งเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนั่นก็คือ สารอะเลอินประมาณ 1.3% หรือว่าสารอะเลซินประมาณ 0.6% นะครับ ถึงจะดูแลสุขภาพของเราได้ และเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า ผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเรานะครับ ใน 1 เม็ดจะมีผงกระเทียมแห้งอยู่ 333.33 มิลลิกรัม ส่วนคำแนะนำในการรับประทานนะครับก็คือ รับประทานครั้งละ 1 เม็ดวันละ 3 ครั้งครับ พร้อมกับมื้ออาหารเลย ถ้าเราทานวันละ 3 เม็ดเนี่ยนะครับ เราก็จะได้กระเทียมผงเนี่ยถึงวันละ 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งก็จะเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการบริโภคในแต่ละวันนะครับ เอาละครับ เรามาดูจุดเด่นทางด้านที่ 4 กันครับ นั่นก็คือ การเพิ่มคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นี้ได้ผสมผสานพืชสมุนไพรต่างๆ เข้าไปอย่างลงตัวครับ ได้แก่ ชะเอมเทศ ผงพาสลีย์แล้วก็ watercress รวมไปถึงเปปเปอร์มินต์นะครับ เรามาดูในหัวข้อย่อยกันสักนิดหนึ่งนะครับ การเพิ่มคุณค่าด้วยชะเอมสกัดเนี่ยนะครับ การผสมผสานสารสกัดจากชะเอมเข้าไปในผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็เพื่อช่วยลดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่ากระเทียมเนี่ยเป็นสมุนไพรที่กระตุ้นการเรียกน้ำย่อย อาจจะทำให้ในกระเพาะอาหารเราเนี่ยมีกรดเนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับ หลังจากการกินกระเทียม ซึ่งชะเอมเทศเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารกับเรานั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ชะเอมเทศยังเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ทางยาอีกมากมายเลยครับ เนื่องจากว่าชะเอมอุดมไปด้วยสารไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มไกลเซอไรซิน ที่สามารถออกฤทธิ์รักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็ต้านเชื้อไวรัสได้ รวมไปถึงการช่วยปกป้องเซลล์ตับจากการทำลายของอนุมูลอิสระได้อีกด้วยครับ และนี่ก็เป็นคุณค่าของชะเอมสกัดที่เราผสมผสานเข้าไปในผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเรานะครับ ต่อไปครับ การเพิ่มคุณค่าด้วยพาสลีย์และก็ watercress นะครับสำหรับพาสลีย์และก็ watercress เนี่ยเป็นพืชที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารเป็นอย่างมากเลยครับ นอกจากนี้พืชทั้งสองชนิดนี้นะครับ ยังอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนหลากหลายหลายชนิดมากๆเลย ที่สามารถออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ การผสมผสานพืชทั้งสองชนิดนี้เข้าไปในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยสนับสนุนการออกฤทธิ์ของกระเทียมได้เป็นอย่างดีเลยครับ โดยเฉพาะการต้านการอักเสบครับ มาดูต่อไปครับนั่นก็คือ การเพิ่มคุณค่าด้วยเปปเปอร์มินต์ สำหรับเปปเปอร์มินต์นะครับเป็นพืชชนิดหนึ่งครับที่มีกลิ่นเฉพาะตัวจากน้ำมันหอมระเหย ซึ่งเปปเปอร์มินต์เนี่ยจะมีกลิ่นหอมสดชื่น ซึ่งการผสมผสานเปปเปอร์มินต์เข้าไปในผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นของกระเทียมนั่นเอง จะทำให้ผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเราสามารถที่จะรับประทานได้ในทุกๆวันโดยไม่ทำให้เกิดกลิ่นปากแล้วก็กลิ่นตัวนะครับ และนี่ก็คือคุณค่าของเปปเปอร์มินต์นั่นเองครับ มาถึงจุดเด่นทางด้านที่ 5 กันแล้วครับนั่นก็คือด้านความปลอดภัยของสารอาหารที่มาจากพืช สำหรับผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเรานะครับสารอาหารที่มาจากพืชที่สำคัญในผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้แก่กระเทียมชะเอมเทศพาสลีย์ watercress และก็เปปเปอร์มินต์ครับ ซึ่งพืชทุกชนิดที่ใช้เป็นวัตถุดิบในผลิตภัณฑ์นี้ได้ถูกเพาะปลูกในฟาร์มชีวภาพนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น organic farm ก็ได้ดังนั้นพืชที่ใช้ในผลิตภัณฑ์นี้จึงเป็นพืชออร์แกนิกนั่นเอง มาที่จุดเด่นหน้าสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือด้านที่ 6 ครับด้านอื่นๆผลิตภัณฑ์นี้มีกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับในทุกๆขั้นตอนของการผลิตนะครับ และผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีสีสังเคราะห์และไม่ใช้วัตถุกันเสีย ผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเราครับเป็นผลิตภัณฑ์กระเทียมที่ไม่มีกลิ่นฉุนจึงรับประทานได้อย่างง่ายดาย และเม็ดของผลิตภัณฑ์ก็เรียบลื่นกลืนได้ง่ายทำให้สะดวกในการบริโภคนะครับ ผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเราครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมังสวิรัตินะครับ แต่ผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็ไม่เป็นเจนะครับ และในหัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นี้ได้รับมาตรฐานฮาลาลครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือจุดเด่นทั้งหมด 6 ด้านของผลิตภัณฑ์กระเทียมอัดเม็ดของเราครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์แต่ที่แน่ๆสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ